ไปไหนแล้วครับเนี่ย
ถ้าใครถ้าใครแพ้ก็ซื้อยาหม่องไปทาค่ะ
ได้พี่
เพราะมันดุจริงๆช่วงนี้
อ๋อ
กัดแล้วคันมาก
<laughs>
เนี่ย ลูก
ครับ
แมลงอยู่ไหนอะตรงนั้นอะกัดแล้วคันศึกษาให้ดีนะคะ
อ๋อ แต่ผมซื้อมาแล้วพี่
ค่ะป้องกันก็ดีค่ะ
ป้องกันไว้
ก็
อันนี้เราไปไหนครับ
เจ้าที่ก็บอกก็เดี๋ยวขึ้นไปที่ จุดทำการก่อน
ครับผม
เออ
สรุปเราไปไหนเนี่ย
เอ้า
ไป
แม่วงไงช่องเย็นดิ
ช่องเย็น
ใช่แล้ว
แล้วตกลงมันสามหกโลหรือมันเป็นไอ้
ไม่เดี๋ยวมันจะมีจุดตรงนั้นอีกจุดหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ แล้วก็ไปจ่ายตังค์ตรงนู้นอีกทีหนึ่งแล้วก็ขึ้น
เอาใจอีกเหรอ
ก็จ่ายที่จองกลางเต็นท์ไงที่เราจองมา
อ๋อ โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
แย่ด้า นี่ก็ทางเข้า อ่าทางอุทยานนะครับก็เราก็จะขึ้นไปที่ช่องเย็น ตอนนี้ก็มากันสามคันแต่ขึ้นมาแล้วคันหนึ่งก็กำลังขับตามขึ้นไปนะครับ คันแรกก็ได้อยู่ที่จุดลงทะเบียนนะครับกำลังตามขึ้นไปที่จุดลงทะเบียนโอเคเดี๋ยวไปที่รอจุดลงทะเบียนกันเลยครับผม สามสิบกว่าโลอ่ะ
อ่ะสามสิบเลย
เออมันมีป้ายบอกอยู่ใช่
ช่องเย็นเนี่ย
เฮ้ยถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ถึงสถานที่ลงทะเบียนครับอุทยาน
อ๋อ
แห่งชาติแม่วง
ตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดปรับปรุงอ่ะ
ครับ
ต้องไปอยู่จุดตรงโน้น
ไกด์เรา
อ่ะ
ไกด์เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่ร้อนเท้าเหรอเนี่ยวีดีวาย
รองเท้าหายไปไหน
อ้าว
เด็กป่าเด็กป่า
อ้าวนึกว่าขึ้นไปแล้ว เขาบอกมีรถสีขาวลายเยอะๆขึ้นไปแล้วกูนึกว่าขึ้นไปแล้ว กูว่ามันมาตัวนี้ไม่เจอ
หลงอยู่
หลงลงลาย
เน็ตเน็ตหาย
เอใช้ได้
อืม เออ
อืมเอเต็มอยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้ให้พี่ออนแชร์ให้ไง
อืม กูตีเรามีสองเครื่อง
เน็ตหายแม่ง อะไร
เฮ้ยหมาฝรั่งออกยังอ่ะ
ตัดตัด
ฮะหมาฝรั่งออกไอ้เฮ้ย
ตัดผม
สีตัวอะไรน่ะสีสวยๆเลย
รีวายนี่
แย่
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
ลงรูแล้วลงรู
มาดูมาเดี๋ยวพาไปดู
ลงรูแล้ว
นั่นหลักหมายไม้บังนู่นนู่นอีกตัวนึง
เฮ้ยลงรูไปแล้ว
ป๊าป๊านี่นี่นี่
นี่มันแรปเตอร์นี่หว่า
เออ
โอ้ยสีสวยอ่ะเห็นไหมแต่เข้าไปใกล้อยู่
โอ้
โดดกัดคอ
ตัวเบลเลอร์เลย
ดีวายแม่งจะเข้าไปจับเลย
อันนี้แย้
โดดกัดคอนะ
ไม่มีร้านมันหรอก
แย้แม่นี่
อ่ะขึ้นมา
เจ้าของที่กลางคืนจะมากัดเราไม่มีหรอก
มีชื่อด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ สวิตตี้
รีไวไปจับเด็ก นี่รูมันเต็มเลยนี่
ตุ๊กแก
ตัวอะไรมาตอมเมื่อวะกูหลอนหมดละ
หาดูยากแย้
เจนมันไม่ได้แล้วนะ ดูหางมัน
แอบไปแล้วเข้าปากไปแล้ว
เห็นแต่ตูดนะ
<laughs> หน้าแดงมาก เรากำลังขึ้นเขานะครับ นี่จะเป็นจุดชมวิวกิ่วกระทิงนะครับ ก็จะดูพระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้เรามาที่ความสูง แปดร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้น ไปทางนี้ต่อนะครับ ช่องเย็นก็ประมาณอีกสองกิโล ก็ถึงช่องเย็นแล้ว นะครับ
ช่องเย็นครับช่องเย็น
ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ได้บอก
เราเป็นโมโกจุน้อยนะครับ จุดชมวิว อยู่ในหมวด หมวด
ก็ถ้าเกิดเรารับผิดชอบเนาะคนนี้ซื้อของสดก็ให้ไปเลยอะไรเงี้ย
เรียกหมวดน้ำ หมวด
น้ำแข็งไม่พออ่ะ เห็นของพี่อู๋เกินใช่ไหม
มีใน มันมีในรังของเบนซ์อีกนู่น
ไหนหันหน้าไปทางไหนนะ
ตั้งเยอะ
ก็หันหน้าไปหาเนี่ยแหละ
เนี่ยอย่างนี้นะ
ยังไงก็ได้ที่ตรงวาง โอ้ เพราะว่าอยู่ตรงไหนก็หนา
ให้มึงกากันก่อนกูจะได้ลงสู่
ไอ้งูพิษ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไล่ยุงครับ
โอ้
เขาบอกที่นี่ยุงเยอะคุ้นเยอะ
โอ้
ไล่ยุงก่อน
นวัตกรรมใหม่ครับเนี่ย
<laughs>
ได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ย
ประมาณสักสองชั่วโมง โน่นโน่นเมนนวลทางโน้น
อันนี้ครับเป็นนวล
นี่เมียเนี่ยคนรักเมีย
อืม
ต้องหัดออกกำลังกายบ้าง
อืม
ฝึกไว้
ใช้แต่ช่วงทุ่นแรง
อันนี้มีงานบุญนะครับผักขนาดนี้
งานบุญขายเปิดขายด้วยเนี่ย
ลงมาเช็คก่อนว่าระเบิดยัง
หมดยังเนี่ยมึงมาเช็คนี่คือแบตมึงจะหมดแล้วเหรอ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่เลย อันนี้กระเฉด พี่เบนซ์ซื้อมาเป็นอะไรเป็นทุ่ง
อะไร
เหมาร้านผักมาเลยเนี่ย
ฝนนี่มุกก็มี
เหมาร้านผักมาตั้งเยอะ
มึงก็ฝนให้หน่อยสิ
ทำอยู่กำเดียว
โอ้ย
นี่อย่าไปใกล้ละไว้ใกล้เอา
ที่เหลือทิ้งหมดแล้ว
ที่เหลือทิ้งหมดแล้ว
กอดเอาทำอะไร
น่าจะเป็นไงมีผัดเกษตร
มีผักใช่
หมูปิ้งมันไม่กิน
มันไม่สบายเลยอ่ะ
อ้าว กว่าจะสดกว่าจะสุก
วินเอากระเทียมใหญ่ในถุงมาดิ
ทำอะไร
ฮะ
จะไปทำอะไร
ก็เนี่ยมาแกะรวมๆกันนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อันนี้ทำอะไรเนี่ย ขายน้ำส้มเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ใครกินหลาน
หลานอยากกินหลานอยากทำ
ใครกินน้ำส้มยกมือสิ
ปลาสลิดได้เอามาไหม ครับ
ตีตีหน้า
นี่ว่าจะเอามากิน
อ่ะแล้วเธอก็ไม่บอก
อร่อยแต่ชาไข่ชู ไม่เรื่องเลย
แล้วทำไมไม่ชาร์จแบตให้พี่นิด
น้ำเนิ้มอะไรไปวะ ขวดเล็กก็ไม่มีนะ
นี่ไงถือไปดิอะขวดเล็ก
โอ้โห
เอ้ยเอาแก้วเราเปล่าจะไปล้างเอาเองนะ
ๆเนี่ยมันลงมาตรงนี้แล้วเมื่อกี้มันเจอสองตัวไง เนี่ยอยู่อยู่เห็นไหมมีต้นเอ็นซ้ายกับเอ็นขวาเนี่ย ระหว่างอ่ะอยู่ตรงขาวๆเดี๋ยวรอมันขึ้นไปอีกรอบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีต้นไม้สองต้น แต่เดี๋ยวมันมายังไงยังไม่ออก
นี่ไงเห็นหางอยู่
มันเหมือนมันลงมาเอาอะไรตรงต้นหลังต้นกล้วยบังอยู่อ่ะ
นี่ไง
มายัง
นี่ไงเห็นหางอยู่
ไม่น่าหางเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ขึ้นมามันมาสองตัว ตัวกระดำกับตัวขาวทำไมมันเดินเข้าไปอยู่ น่ารัก เห็นไหม
โดดเหมือนแมวเลย เห็นลงมา ไม่ลงแล้ว
นี่ลงแล้วลงแล้ว มันดูใกล้ๆนี้ น้อง ไม่คุมโทนเลยนิดอะ
นี่จะไปไหนครับเนี่ย
พิชิตเขาเขาอะไรวะ
ภูสวรรค์
ภูสวรรค์
ภูสวรรค์ครับ
เราไม่รีวิวเราไม่อ่านรีวิว
เออ
ชวนลุงลุงว่าไง
ลุงว่าไง
หรือไม่ไป
ไปทำไมให้เหนื่อย
แก่แล้วเลย
ดูที่กี่องค์
ตามลูกไม่ทัน
โอ้โหเก้าอ่ะ
เก้าเลยอ่ะ
เก้า
ว่านอนไม่หลับ
ไอ้นั่นน่ะนอนไม่ได้เลย
ไปไหนอะ
ตรงนั้นมันมีตัววัดอีกอีก
อ๋อ ไปปาดหน้าเด็กดูดิ ระยะทางเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยกิโลเมตรครับ เอาละ
โอ้ยหนาวแล้ว
จุดชมวิว
ภูสวรรค์
ภูสวรรค์
ที่ดัน
โห
คราวคราวที่แล้วเลยนะ
แตะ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 มันจะเหมือนมือ
เทวดา
เราจะเขาเทวดา
คราวนี้ไปถึงสวรรค์เลย
เฮ้ยชันว่ะ
เนี่ยปวดเข่าแล้วเนี่ย
โอ้ย หนักได้ไงเนี่ย
เหี้ยเกาขึ้น
ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
นี่เราเดินมากี่เมตรแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้
ห้าสิบได้
เออมันห้าสิบจากสามร้อย
อ่ะ แบบนี้อ่ะ
เอาทุกคนเลยดูสภาพนะ
ฮะ หนูว่าร้อยหกสิบเมตร แม่ปะ
เหนื่อยดิ
เนินดิ
ครับ นี่ขึ้นมาประมาณ น่าจะสองร้อยกว่าเมตร ขอพักเหนื่อยก่อนครับผม เหนื่อยมาก ดูความสูงครับผม อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะ จะถึงยอด ถึงสักที
อย่าหาทำ
นี่ฮะอีกนิดเดียว
ไปก่อนเลย
ยังไงฮะ
อย่าหาทำ
เป็นอันนี้เป็นความฝันที่อยากมาไหมฮะ
โอ้ เลิกเป็นนางฟ้าแล้ว ตกสวรรค์เถอะ
นี่นิดเดียวถึงแล้วเร็ว นี่ถึงยังเนี่ยป้ายหลอกวะเนี่ย
ถึงแล้วครับ
นู่นไปอีกพี่ไปตรงนู้น
เราถึงสวรรค์แล้ว
โอ้ ถึงแล้วครับภูสวรรค์ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร
เมื่อกี้ลื่นเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ลื่นโอ้โห
โอ้เมื่อกี้คว้ากล้องไม่ทันเลย
ตอนนี้มึงคว้าแล้วใช่ไหมไม่กูว่าแล้ว ไม่หยุดถ่ายด้วยนะ
เอ้ยอันนี้ ทางลงมันสวย
ที่ที่เราจะไปกลางอีกคืนนี้ไกลไหม
ไม่ไกลหรอก แต่กูต้องเติมน้ำมันก่อน
ไกลหมดแล้วตรงนี้
ใช่
ที่ก่อนมาก็เติมเต็มถังแล้วนะ
ใช่ไหมต้องกี่สามร้อยกว่าสี่ร้อยโล มาเร็วด้วยค่ะมา
คนจ่ายตังค์ไปด้วยอ่ะ
ทำเงินหล่นเปล่า
น้ำตกคลองน้ำไหล น้ำเย็นมาก น้ำใส ปลาเยอะมาก จะได้เมื่อคืนไม่ได้เห็นกวาง
วางไปไหน
ปกติ ปกติเขาบอกว่าจะมีกวางมากินโป่ง แต่เมื่อคืนไม่ได้ยินเสียงก็เลยไม่ได้ออกไปดู
ผลน่าจะเยอะ
ไป
ได้ยินได้ไงหลับ
พอแล้ว เขย่าทีก็ขึ้นแล้วเนี่ย
อันนี้ไปไหนครับเนี่ย
ไปข้างบน
เนี่ยเราไปตะลุยคลองน้ำไหล
ทางขึ้นไก่วะเนี่ย
ไกลปะ
ไม่ไกลครับ
ผู้เชี่ยวชาญครับ
ประมาณสองร้อยเมตร
นี่คุณเดินวันหนึ่งเดินสามรอบเลยครับขึ้นข้างบนเนี่ย ลูกร้อง
ลูกร้อง วิ่งตาม
มีกระติกน้ำด้วย
โอ้ยเต้าอ้วนจัง
เธอดูฝุ่นน่ะ
ชา ชาเขียวครับ
ทำไมมัน
นี่
เรามันอ้วนไง
วิ่งวิ่งใครถึงก่อนชนะวิ่ง วิ่งวิ่ง เออ เออ อย่าให้พ่อจับได้อย่าให้พ่อจับได้ เอออย่าให้เตี่ยมันจับได้ไปเร็ว
คานขึ้นไป วิ่งไม่ได้ก็คาน
เฮ้ยรอนี้ได้ปะวะ
ลุงเป็นอะไรเนี่ย
ของเมื่อวานจะขาสั่นอยู่เลย
ไปไหนไม่ได้
ไม่เลย
นี่นะเมื่อวานมาไม่ทัน
ไม่ไปเที่ยวทะเลกันบ้างวะพวกมึง
เออ
พี่เอ๋
ไปภูวิลล่ามึงเถอะ
เออ
วัยรุ่นภูวิลล่าเหรอเรา
เออไป
ไปค่ะไปค่ะ
ลองเลยปะล่ะโอนตังมา
เฮ้ยเอาเยอะอ่ะ ร้อนร้อน
ไม่เคลียร์เลย
เฮ้ยนี่ไงเดี๋ยวไป ตกหมึก
เออต้องมารุ่นภูวิลล่าแล้ว
เออตกหมึกภูวิลล่าไป
เกมต้องเยอะ
ยังไม่ถึงเหรอ
นี่
อ่ะ
มันปิดแล้ว
อย่างเงี้ย
ก็ไปตรงนู้นไงเดิน
เออ
นั้นไง นี่ไปว่าอยู่ มันมีลานตรงเนี้ยมันมีลานเดินขวาขึ้นไปมีลาน
ลาน
ไม้มันจะมี
ลานกระบั้น
แล้วก็มีแอ่งน้ำที่เล่นลึกๆอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยทางขวาเนี่ยเออเดินเข้าไปเลยเนี่ย เข้ามาเข้ามาตรงนี้หรอ
นี่เขาเปิดหรอกโกหกปิด สถานการณ์เป็นไงบ้างครับผมตอนนี้
เหนื่อยชิบหาย
ตอนนี้ก็ขึ้นมาจุดสูงสุดของ ทางขึ้นนะครับ
ผีเสื้อสวยมากเลย
ข้างบนก็จะเป็น แอ่งน้ำ แล้วก็จริงๆก็ขึ้นไปได้ครับแต่ว่าจะเป็น
ห้าม
ห้ามขึ้นแล้ว สิ้นสุดทางขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาที่เรา จากจุดกลางเต็นท์มองขึ้นมาครับ ก็เห็นเต็นท์อยู่ไกลๆเลย เพราะปกติจะ ให้ขึ้นมาตรงกลางนะครับอันนี้ เจ้าที่ให้ขึ้นมาที่สูงสุดเลย
มันจะขับรถจากไหนล่ะ